หนึ่งที่แฟนๆชาวไทยอากาเซ่ไทยอยากรู้มากๆเลยกับคำถามนี้ ทุกคนอยากรู้ว่ามีโอกาสไหมฮะที่จะได้เห็น GOT เซเว่น comeback เร็วๆนี
하는 거를 또 빠른 시일 내에 볼 수 있을까요?
้
라고.
어, 아니요. 아무, 아무래도 이제 빠른 시일은 아닐 것 같고요. 어, 조금 이제 시간을 두고 어, 준비를 해서 언젠간 또 다시 좋은 모습으로 어, 나오도록 하겠습니다. 네.
บอกตรงๆเลยว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็คือจะมีแน่นอน
อืม
แต่ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเตรียมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามีครับ
เออ แต่เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแฟนๆอากาเซ่ทุกคนจะรอคอยการ comeback ของ GOT เซเว่น ของพวกคุณอย่างแน่นอน
아, 네. 어, 근데 분명히 꼭 할 거니까, 네, 기다려 주세요. 네.
แบบที่บอกครับสัญญาว่ามีแน่นอนก็รอคอยแล้วก็ติดตามแล้วกันนะครับ
นะฮะต้องรอคอยนะฮะทุกคน เจ บี
เจ บี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เจ ซี
เจสซี่
แจบอม
เจบอม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แจกัน
เจกัน
รัก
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 ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดวงดาวเมื่อพราวแสง
ดวงดาว
เมื่อพราว
เมื่อเผาเส
อีกทีวันบอกวันบอกวันบอก
อาอา
รัก
รัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดวงดาวเมื่อพราวแสง
ดวงดาวเมื่อเผาเส
ได้ไหมฮะ ได้เนื้อหาไหมฮะ ได้ภาพไหม